สวัสดีครับ วันนี้พบกับโจ้อีกแล้วนะครับนะฮะเดี๋ยววันนี้จะพามาชมสีของตัว Aion V นะครับผมนะฮะ นะครับ วันนี้ก็ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบครบๆเลยนะครับสำหรับตัวสีของ Aion V นะฮะนี่สีแรกนะครับจะเป็นสีซาฮารานะครับนี่ สวยมากๆเลยนะฮะสำหรับตัวสีซาฮารานะครับภายในจะเป็นสีดำนะครับผมนะฮะคันนี้นะ ภายในเลือกได้นะฮะมีสีดำกับสีส้มนะครับผมนะฮะนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่มองหาอยู่นะครับนี่ สีของเขาค่อนข้างสวยทุกสีเลยนะครับสำหรับสีของ Aion V นะครับ นี่ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับคุณลูกค้านะฮะที่สนใจนะฮะอยากได้ รถไฟฟ้า 100% ไว้ใช้งานนะครับบอกเลยว่า Aion Natee ตลิ่งชันมีครบ จบที่เดียวนะครับผมนะฮะของเรามีซ่อมสีซ่อมตัวถังด้วยนะครับผมนะฮะนี่ เดี๋ยวพาชมนะครับสำหรับสีซาฮารานะ บอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับนะฮะไม่ได้อวยนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับผมนะฮะภายในเบาะนะครับ มีทั้งสีดำ และสีส้มเลยนะครับนี่ สีถัดไปนะครับจะเป็นสีขาวนะครับนี่ สีขาวก็ดูแบบ หล่อๆนะครับนี่ภายในจะเป็นสีส้มนะสำหรับตัวสีขาวนะครับผมนะฮะนี่ ซุ้มล้อจะเป็นตัดออกสีดำเหมือนกันนะฮะตัวนี้ นี่นะฮะ ภายในจะเป็นสีส้มนะครับคันนี้นะ สีส้มก็จะดูแบบ สว่างนะดูสบายตานะครับสำหรับตัว เบาะนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นสีภายนอกนะครับ สีขาวบอกเลยว่าสวยจริงๆนะ นี่ สีขาวเป็นหมอกออกมุกนะครับ เป็นมุกนะฮะออกมุกนะ เป็นสีเมทัลลิกนะครับผมนะฮะไฟท้ายของเขาค่อนข้างสวยเลยครับ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ หลังคาก็จะเป็นหลังคาแก้วนะครับนะฮะ นี่ ตัว รถใหม่จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับที่ มือจับเขาจะกางออกให้แล้วนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงนะ นี่กางออกแบบนี้นะครับพร้อมกับกระจกมองข้างนะฮะเวลาล็อกรถ เขาก็จะหุบให้แบบนี้นะครับนี่ ตัวนี้คือเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะครับนะฮะ นี่เรามาดูอีกสีหนึ่งครับนี่เป็นสีดำ ดำนี้ดำเมี่ยมเลยนะทุกคน นะครับนี่ ดำภายในดำนี่ดำ ยิ่งดำก็ดำไปอีกนะฮะ <laughs> นี่ สีดำค่อนข้างสวยนะครับ ดำค่อนข้างสวยเลย นี่นะฮะดำไปหมดเลยนะครับไม่มี ตรงไหนที่เป็นสีอื่นเลยนะครับ นะฮะ นี่มีแต่ราวหลังคานะฮะที่เป็นสีเงินนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ดำนี้ดำดีจริงๆเลยนะครับสำหรับตัว Aion V นะครับผมนะฮะ สีดำนี้ได้รถเร็วค่อนข้างเร็วนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่อยาก ใช้รถเร็วๆนะครับนี่สีดำภายในดำ สีดำภายในส้มนะครับนี่ สวยมากๆนะครับ สำหรับคุณลูกค้าที่หาอยู่นะครับรีบเลยนะครับผม Inbox หาโจ้ได้เลยนะครับหรือจะโทรนะฮะ 061-9532497 นะครับนะฮะเดี๋ยวจะดูสีอีกสีถัดไปนะครับ อันนี้สีขาว อันนี้เป็นสีส้มนะครับสีส้มหลังคาขาวนะสีส้มจะมี2สีนะครับทุกคนนะ จะมีสีส้มล้วนกับสีส้ม หลังคาดำนะครับนี่ สีส้มหลังคาขาวขออภัยนะครับนี่ หล่อจริงๆนะครับสำหรับตัวสีส้มนะ นี่สีส้มนี่จะมี3สีเลยนะ นี่ ตัวกันชนเขาเนี่ยตัวนี้จะเป็นออกสีแบบสีเทาๆนะครับทุกคนนะ สีเทาๆนี่ นะครับ ซุ้มล้อจะเป็นสีดำ นะฮะตัวรถสีส้ม หลังคาสีขาวนะฮะนี่ ดีไซน์สวยๆนะ สวยมากนะฮะ สำหรับ คุณลูกค้าที่ชอบแบบสีแบบสดๆนะครับ นี่ชอบสีสดๆบอกเลยว่าสีส้มนี่สวยมาก นี่ ประมาณนี้นะครับ ไฟเขาก็สวยนะ เดี๋ยวพาไปดูอีกสีหนึ่งนะครับเป็นสีเทา แต่ช่างกำลังติดฟิล์มอยู่นะครับ เป็นรถรอส่งมอบนะฮะ นี่ ประมาณนี้นะฮะภายในเป็นสีส้มนะ เดี๋ยวให้แอบดูแค่นี้ก่อน สำหรับสีเทานะครับผม เพราะว่า ช่างเขากำลังทำงานอยู่นะครับ นี่ ประมาณนี้สีสวยทุกสีเลย อันนี้ก็จะเป็นสีขาว นะ เดี๋ยวพาไปดูสีเทานะครับสีเงินนะครับ สี silver นะครับผมจอดอยู่ตรงนี้ครับ นี่ สีเงินนะครับสี นี่ สวยๆนะฮะ สีออกเหลือบๆนิดนึงนะทุกคนนะ ออกแดดนี่สวยมากเลยครับ คันนี้ก็จะเป็นรถรอส่งมอบเหมือนเช่นเคยนะครับนะฮะ ตอนนี้รถ รอไม่นานแล้วนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะครับ สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะบอกเลยว่า รีบจองเลยนะครับผมนะฮะ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ คลิปนี้คลิปเดียวนะครับได้ครบทุกสีเลยนะครับนะฮะ นี่ หล่อมากนะฮะ ภายในก็จะมี2สีนะฮะมีดำกับส้มนะครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับว่ารถสีไหนนะครับอยากได้ภายในสีอะไรนะครับก็สามารถแจ้งโจ้ได้เลย นี่ สวยๆแบบนี้ วิ่งได้602กิโลนะครับนะฮะ เดี๋ยวพาดูสีซาฮาราอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่าสีนี้สวยมาก นี่ครับ สวยๆแบบนี้ รอคุณลูกค้ามาเป็นเจ้าของอยู่นะครับ นะฮะ สีสวยๆนะครับ สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะฮะก็สามารถโทรหาโจ้ได้เลยนะครับ 061-9532497 อยากมาทดลองขับก็ นัดคิวได้ทุกวันนะครับ นัดคิวได้ทุกวันเลยนะครับนะฮะ ฝ่ายขายเราทำงานทุกวันนะครับผม นะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม